หาผลหารและเศษโดยการหารสั้น แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หารด้วย สี่ วิธีทำบรรทัดแรก เขียนเครื่องหมายหารสั้น ตัวตั้ง แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวหาร สี่ เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า สี่ คูณจำนวนใดจะได้ แปด สี่ คูณ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ คูณ สอง เป็น แปด สี่ คูณ สอง เป็น แปด ต่อไป สี่ คูณจำนวนใดไม่เกิน หนึ่ง สี่ คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ นำ หนึ่ง ลบ ศูนย์ เหลือ หนึ่ง เขียนไว้หน้าเลข เจ็ด ต่อไป สี่ คูณจำนวนใดไม่เกิน สิบเจ็ด สี่ คูณ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ คูณ สอง เป็น แปด สี่ คูณ สาม เป็น สิบสอง สี่ คูณ สี่ เป็น สิบหก สี่ คูณ สี่ เป็น สิบหก สิบหก แล้วนับให้ถึง สิบเจ็ด สิบหก แล้ว สิบเจ็ด เหลืออีก หนึ่ง เขียนไว้หน้าเลข สาม ต่อไป สี่ คูณจำนวนใดไม่เกิน สิบสาม สี่ คูณ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ คูณ สอง เป็น แปด สี่ คูณ สาม เป็น สิบสอง สี่ คูณ สาม เป็น สิบสอง สิบสอง แล้วนับให้ถึง สิบสาม สิบสอง แล้ว สิบสาม เหลืออีก หนึ่ง ก็คือ เศษ หนึ่ง ได้ สองพันสี่สิบสาม เศษ หนึ่ง แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หารด้วย สี่ ตอบ สองพันสี่สิบสาม เศษ หนึ่ง